สวัสดีครับ วันนี้ผมมา เทสเกม Need for Speed Underground เกมของ พี ทู นะ เล่นบนเครื่อง Anbernic อาร์ จี สี่ศูนย์ห้า วี นะครับ ก็เกมนี้มีคนขอมาว่าอยากให้เล่นให้ดูหน่อย Setting ยังไง Setting ยังไงเนี่ยไว้ค่อยสอนนะ แต่อันนี้มาดูก่อนว่าที่เซตไว้เนี่ย กราฟิกมันได้แบบนี้แล้วตัวเกมลื่นแบบนี้ พอรับได้ไหมอ่ะ มาชมนะครับ เอารถกูปัดเลยมาถึง ผมต้องขอพูดแทรกไปเรื่อยๆนะ เนื่องจากว่ามันมีดนตรีประกอบเป็นเพลง ไม่งั้นเดี๋ยววิดีโอโดนแบนนะครับ โอ้งงทาง ไม่ใช่ว่าเกม พี ทู จะเล่นได้ทุกเกมนะ บางเกมก็เล่นไม่ได้นะครับ และบางเกมบางเวอร์ชั่นก็นำมาเล่นไม่ได้ อย่างเช่น Need for Speed อันเนี้ย ถ้าเราไปเอา ROM ที่เป็น พี วัน นะ เอ้ยไม่ใช่ พี วัน เอา ROM ที่เป็นของ ยู เอส เอ มาใช้อะครับ เล่นไม่ได้เลยนะ มันจะกระตุกมาก แต่นี่ผมเอา ROM ที่เป็นยุโรปมาใช้กลับเล่นได้ลื่น แต่นี่กูชนแหลกเลยเว้ยเฮ้ย นี่ฮะลื่นไหมอ่ะ อย่างเงี้ยนะ ดูการส่ายไปส่ายมาเนี่ยจะรู้เลยว่าเกมมันตัวรถมันลื่นหรือไม่ลื่น คนบอกนะมึงอย่าส่ายเยอะเวียนหัวบอกนะไม่มึงเห็นขับอยู่คนเดียวอ่ะมันแซงผมไปหมดแล้วครับ ดูกูขับรถอย่างเงี้ย ยังไม่แซงกูได้ไงวะ ทำไมรู้ไหมมันมองยากไง เพราะว่าผมต้องเอามือวางไว้อย่างนี้ แล้วตามองผ่านกล้องมือถืออีกทีหนึ่งอะครับ ไม่ได้หยิบขึ้นมาเล่นโดยตรงอะนะฮะ อันนี้เป็นข้ออ้าง ไงแพ้เลยเป็นไงอ๋อเรียบร้อยครับ ประมาณนี้เทสให้ชมนะ ว่ามันก็พอเล่นได้บ้างนะครับผม แต่มันก็อาจจะยังไม่ดีนักหรอก ส่วนเรื่องการ setting แบบเนี้ย ไว้น้ามาสอนนะครับ ไม่งั้นเล่นไม่ได้เลยอะถ้าเราไม่ setting นะ เกมมันจะหน่วง มันจะช้ามาก ไม่ setting กับ emu นะ นี่คือตัว emu นะครับ แล้วกดกดฟังก์ชัน กดปุ่ม F กดปุ่มเมนูเนี่ย มันจะเข้าในส่วนของหน้า setting แล้วเข้ามา setting ในเนี้ย ช่วยได้เยอะเลยนะครับแต่ว่าจะสอนนะ ใครที่ซื้อเครื่องมาแล้ว ก็ ไว้รอนะสอน setting นะครับ ส่วนใครที่ไปซื้อกับทางร้าน Gadgetdoor มา แล้วใช้โค้ดของน้า ก็ขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้น้าจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยจริงๆนะ ทุกเครื่องเลยนะครับ ที่อยู่ในร้าน Gadgetdoor น้าจะได้คอมมิชชั่นด้วย ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน